คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยกับบิวณัฐพลกับรายการ IPM Update ครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ Impact Challenger เมืองทองธานี กับในงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ และนี่ก็คือความก้าวไปอีกขั้นกับการปรับโฉมใหม่ของงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบ ที่มีผู้สนับสนุนทางธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ให้กับผู้แสดงสินค้าและผู้ซื้อในอุตสาหกรรม ในขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมที่จะจัดงานแสดงสินค้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดให้กับทุกท่านในงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบ
Feedback เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการออกบูธในครั้งนี้อะค่ะ
ดีมากค่ะ คืออาจจะเป็นปีนี้อาจจะต่างชาติเข้ามาค่อนข้างยากอะค่ะ ก็จะมีกลุ่มลูกค้าในไทยที่ให้ความสนใจ Product เราค่อนข้างเยอะมากค่ะ
อยากให้พูดถึงตัว product ของ BABOONUTS หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ก็จะมีเน้นๆเลยก็จะมีพวกสุขภาพอย่างเช่นพวก chia seed quinoa หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่ม superfood ที่ว่าจะเป็นพวก kale พวกอาซาอิพวก cacao อะไรอย่างเงี้ยที่รู้ๆกันอยู่แล้ว แล้วยิ่งตอนนี้คือหลังจากโควิดเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าทางทางเอ่อผู้บริโภคก็ให้ความสนใจมากขึ้นเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เราอะค่ะ
ในส่วนผู้บริโภคนี่คือเทรนด์ในการทานอาหารสุขภาพเนี่ยค่ะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนบ้างอะคะ
ใช่ แนวโน้มตอนนี้เท่าที่ดูนะคะคือดูดูจากการบริโภคแล้วก็คือเหมือนกับทุกคนก็เหมือนกับว่าหันมาด้านนี้มากขึ้น ค่ะก็เราก็เลยตอนนี้ก็เลย invent product ใหม่ๆเพื่อเอาเข้ามาในประเทศไทยเพื่อให้คนไทยรู้จักมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราก็จะมีเป็นตัวแป้งที่ว่าเอ่อสกัดน้ำตาลออกเป็น low จี ไอ อะค่ะเพื่อทำเบเกอรี่ทำขนมอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีเป็นตัวน้ำตาลซึ่งไม่ใช่เป็นน้ำตาลปกติเป็นน้ำตาลที่ว่าใช้ตัวอินทผลัมอะค่ะ จากเอ่อผลไม้อบแห้งอินทผลัมทำมาเป็นน้ำตาลเพื่อใช้ปรุงอาหารได้
Target Customer ของ BABOONUTS เองเนี่ยค่ะเจาะกลุ่มคนตลาดไหนบ้างคะ
ตอนแรกๆเลยตอนเริ่มทำก็เหมือนเจาะตลาดกลุ่มรักสุขภาพอยู่แล้วซึ่งเราก็ค่อยๆขยายมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็จะมีพวกกลุ่มเบเกอรี่ก็คือจะมีพวกกลุ่มแป้งกลุ่ม ธัญพืชที่เอาไปทำขนมอะไรอย่างงี้ก็ก็ค่อนข้างควบคุมอะค่ะเพราะว่าสินค้า Product Line เราก็มีมากกว่า สองร้อย สองร้อย Product อะค่ะ
วางแผนการตลาดยังไงบ้างคะ
การตลาดตอนนี้เน้นๆก็จะเป็นจะเป็นอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ขยายไปตามประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีพวกลาวพม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าตอนนี้กำลังให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับความเอ่อการรักสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
อยากให้อีกท่านหนึ่งอะค่ะให้คุณธาดากับบูธวันนี้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนน้ำหนักตัวเยอะมากเลยค่ะ เก้าสิบ แล้วตอนนี้ก็เริ่มลดลง เพราะว่ามาปรับเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็เปลี่ยนจากข้าวมาเป็นคิวนัวค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เพราะก่อนหน้านี้น้ำหนักขึ้นลงบ่อยมาก เพราะเราไม่ทราบถึงข้อมูลที่ชัดเจนว่าเราควรจะทานยังไง ตอนนี้เราได้ศึกษาลึกลงไป จากอเมริกาแล้วก็ รู้สึกยินดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้มาเผยแพร่ให้คนไทยได้ทราบว่าเราไม่ต้องอดอาหาร แต่เราแค่เลือกทาน แล้วก็มันก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แล้วเป็นระยะยาวอะค่ะ ส่วนมากคนทำไดท์ทำกันเป็น สั้นๆ เห็นดาราเห็นเซเลบทำแล้วทำตาม แต่เราไม่ได้เข้าไปดูถึงภายในว่าร่างกายเรารับได้หรือเปล่า เพราะแต่ละคนรูปร่างเรายังไม่เหมือนกันเลย แล้วข้างในเราก็คงไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่สนใจเกี่ยวกับ Healthy อาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมสามารถมาที่บูธ BABOONUTS ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รายการ IPM Update ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี คอที่พีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า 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 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ